เจอแล้วนี่คนนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ เขาเรียกเห็ดอะไรนะเนี่ยเหมือนเห็ด
พิลสไตล์อะไรเหรอเออสไตล์พิล
มันไม่ ไม่ใช่สไตล์พี่มันคือเห็ดอะไรเนี่ยแหละ เมลอนเห็ดเมลอน
อันนี้
ได้แล้วค่ะ สวยมากค่ะ
ใส่ตะกร้า
นี่ ได้แล้วอีกหนึ่งต้นนี่เห็ดนี่น่ากินมากค่ะอันนี้อร่อยแกงเปิดอร่อยค่ะนี่ตรงนู้นอีกอันนึงเหมือนเห็นแวบๆหนูนั่นนั่นนั่นน่ะตรงนู้นนะคะ
ไปไปไป
ตรงไหนว่าเมื่อกี้เห็นน่ะ ฮะ
ดูดีๆ
ที่ไหนอ่ะ เมื่อกี้เห็นแล้ว ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอาถ่ายแล้วได้เจอแล้วน้องดอกนี่ไงสวยจังเลย
นี่มามา
เอายายคนนี้มาแอบอะไรอยู่ตรงนี้เจอแล้วเหรอ
<laughs> เงียบเลย คือกลัวคนแย่ง
สวยมากเลยดูสิ โอ้ย
เจออีกแล้วค่ะวันนี้เจอแต่เห็ดอันนี้ค่ะเห็ดอันนี้แกงเปิดอร่อย
โอ้ยมันสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมสวยจริงๆ
นี่ของคุณ
เจออีกแล้วค่ะเห็นไหมคะเจออีกแล้วค่ะนี่โอ้ยวันนี้เจอวันนี้หมานมากแต่สไตล์พิวเซอร์ยังไม่เจอนะเจอแต่เห็ดอันนี้ค่ะ ดอกอุ้ยสวยมากอุ้ยแย่งกันเลยแย่งกันขึ้น ดีใจจังเลยวันนี้ได้เยอะแน่ๆอันนี้เขาเรียกเห็ดแม่มดเนาะกกแดงๆอย่างเงี้ย
นี่ขนาดเรามาหลังคนอื่น นายไอ้นี่
พี่กินป่ะไอ้หนูกินใช่ไหมอย่างเงี้ย
มันสไตล์พื้นไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์พิวอันนี้เห็ดแม่มด
เหรอ แต่กินได้ใช่ไหม
กินได้ ไม่ดูเพื่อนๆมันขึ้นแบบนี้เลยอ่ะมันขึ้นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆขาดู เยอะมาก เพื่อนขานี่ตรงนี้นะคะเยอะมากๆเลยค่ะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะเขาแอบขึ้นแบบนี้นะเนี่ยค่ะเต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมคะ โอ้โหสุดยอดอะค่ะเต็มไปหมดเลย วันนี้คือหมานกว่าทุกครั้งเลยค่ะ